อยู่ในเป้าแล้วเอายิงพลาดไปครับตรงนี้ไม่ไม่จะเข้าหัวต้อนสุดท้าย
อ้าวโอ ยเกือบน็อก
แล้วระเบิดลูกนี้
เกือบ เกือบ
ระเบิดลูกนี้
อุ้ย อุ้ยเอาโดนยิงอ้าว
จบเลย
เอ้า
สองสามปาไปที่เสียงปืน
เฮ้ย เด้งซ้าย
แล้ว
เด้งซ้าย
ถึงโอ้เต็มหลอด
นี่ไง
แล้วยิงต่อ
หนึ่ง
โอ้โหสอง
สองกำลังสามสามสองเคครับโอ้โห
สาม
โอ้โหช็อตนี้
นี่ไงและหย่อนเน็ตทิ้งไว้ด้วยโอ้แต่ว่าเป็นทางของพิชดาครับจะเข้ามาเทรดไว้ได้หรือเปล่า
มาด้วยนะ
อุ้ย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 
ทีมมาเรียบอุ้ยทีมมาตีหลบได้แล้วเอา
เอา โอ้รถมันแรงรถ
โอ้
โอ้ยเข้าหัว
มันแรงแกงหกเลยจังหวะนี้
ยเกือบไป
เลี้ย
สาม
โอ้ย
สามเลยเพิ่งได้ไก่มาแท้ๆฮะ
เลย จะสี่ด้วยเลือดเหลือหนึ่ง
แล้วข้างหน้ามา
เลือดเหลือห้า
โอ
เอาดิ
้
เอาละครับเหลือได้อีกคนเดียวแล้วไปมาหนึ่ง
เอา
หนึ่งต่อสองที่ยืนอยู่งานเข้าแล้วครับ
โอ้ถ้าเมื่อกี้
พีไฟพีไฟงานเข้าแล้ว
เฮ้ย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 
นี่ไง
ครับผมบอกให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลยเอาอีกแล้ว
โอ้โหอย่างที่บอกเลยว่าสโมกจะทำให้เขาเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่าฮะ
แล้วดูดิช็อตไหลครับช็อตไหลช็อตไหลอันตรายจัดช็อตไหลเอา
เฮ้ย
โอ้ย
ทีละทอนไป
ทีละทอนไป
อีอารีนาไปไหนฮะลีลิกตกรถซิซี่สวนเออร์ซ่าพาลุยเข้ากล้องน้องซิซี่แล้วจังหวะนี้เป็น
อุ้ย
one on one เป็น one on one เข้ากล้องเจ็บหนักรอหลังรถ
เอ้ยเข้ากล้อง
เจคอบเรียบร้อยเข้ากล้องเก็บเจคอบท่านผู้ชมเข้ากล้องเก็บหมด triple kill อีอารีนาจบอันดับหก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วประเด็นคือเหมือนไม่รอครับได้บายออกมาแบบนี้เรียบร้อยริวครับน้องใส่เมกะล็อตไป
แล้วก็ปาระเบิด drop เอาไว้มันไม่โดนแล้วออกมาจากนี้รอเป้าอยู่คิดเอาไปหนึ่งคิดเอาไปสอง double knock คิดเอาไปสาม triple knock
เฮ้ย เฮ้ย คิสฮะพอได้ยิงฮะ
โอ้โหคิด กวาดซ้ำก่อนกวาดซ้ำก่อน น็อกหนึ่ง
อุ้ยโนดราเฮด
น็อกหนึ่ง น็อก
อุ้ยโนดรา double kill ครับแล้วการได้ kill ทิกเกอร์เอียเนี้ยจบตรงนี้เลยครับ
หาทางขึ้นอยู่ครับภาพตัดมาที่ฟอเรสครับพุ่งเข้าซานมาตินเล่นในเมืองแล้วครับรถตีลกาหมุนไปตีลกาบัดก็อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้โหมันโถบอกอะไรกันครับเนี่ย โอ้แล้วภาพจับพอดี มันโถตายฮะท่านผู้ชม
อันนี้ผมถามจริงๆฮะผมถามแทนแฟนเก่าของฟอเรสว่ามันโถผิดอะไรวะ
มาลีเอ้ยเอ้ยเห็นวิถีมอท่ามันใช่กูป่ะเอ้ยมันใช่เราป่ะวะ
ยืนคิดที่สวดสวดให้ที่ถาม
มันใช่เราไหม
ไอ้มันใช่นี่หว่าเพื่อน
เฮ้ย มันไม่หลบเลยอ่ะ